สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ก็วันนี้ก็ขึ้นมาหาเห็ดครับบนเขา ฝนตกหนักก็หลายวัน น้ำเขาแรงมากครับ เห็ดก็ออกครับ แต่ว่ามาไม่ได้ครับ ฝนมันตกเมื่อวานนี้ มันก็คงจะเน่าไปหลายแล้วครับ เดี๋ยวครับไปชมน้ำกันนะว่าน้ำเยอะไหมอยู่บนเขา น้ำในเขาวันนี้ครับเยอะกว่าทุกวัน อันนี้สาขาเล็กนะครับ ไหลลงไป รวมกันสาขาใหญ่ คิดเอาครับว่าสาขาใหญ่จะ เยอะแค่ไหนน้ำครับ ท่วมข้าวท่วมนาชาวบ้านเกือบหมดแล้วครับ แล้วผมจะข้ามยังไงครับ เราต้องข้ามไปฝั่งนู้นครับ ไปครับหาวิธีข้ามกัน จุดแรกครับ เห็ดตะไคร้ครับ อันนี้เห็ดก่อครับ แล้วก็มีดอกหนึ่งฝั่งนี้ครับนะครับ เก็บใส่ตะกร้าครับ ส่วนมากมันจะออกตามโพนครับเห็ดตะไคร้ วันนี้หลักๆเราก็มาเดินดูเห็ดตะไคร้นี่แหละครับ ที่ผมดูไว้ที่สองวันที่แล้ว ไปครับเก็บใส่ตะกร้าครับ สายมาก็ครึ้มเข้าทุกทีครับ มากับดุกดิกเหมือนเดิมครับวันนี้ นี่ครับเห็ด อยู่แบบนี้ครับนี่ ใบตองปลูกอยู่ครับเห็ดทานครับทานเล็ก ได้เยอะแล้วครับไม่มีเวลาถ่ายผมก็ต้องรีบครับเพราะว่า ฝนมันตกครับ ฟ้าครึ้มก็ไว้ใจไม่ได้ตกแน่นอนครับวันนี้ ต้องรีบเก็บแล้วก็รีบลงครับ เก็บไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะถ่าย ช็อตสวยๆให้ดูแล้วกันครับ นี่สวยครับดอกสวยขาใหญ่ เก็บใส่ตะกร้าครับ เห็ดถ่านครับ ดอกนี้เกลียดครับไม่เอา นี่เอาได้ครับ เห็ดถ่านครับนี่ครับ นี่ครับดอกสวยๆแบบนี้ครับเห็ดถ่าน ไปครับเก็บเห็ดกันต่อครับ นี่ครับออกอยู่แบบนี้ครับ อันนี้ เห็ดกอครับเห็ดดิน ดอกหนึ่งครับขาวๆ ออกแบบนี้ก็ไปเรื่อยๆครับ ดอกไหนดูนิ่มๆผมก็ไม่เอานะครับ เอออันนี้แข็งอยู่ครับใช้ได้ครับ ไปครับไปหาฝั่งนู้นกัน ฝั่งนู้นน่าจะมีเยอะครับ เห็ดชนิดนี้ดอก ดอกมันแข็งดีครับ นี่ครับ ดอกแข็งครับ ดอกสวยด้วยครับ ถ้าบ้านผมเรียกก็เรียกภาษาอีสานก็เห็ดก่อหน้าแลครับ นี่ครับ ที่อื่นเรียกยังไงก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เห็ดดินครับเห็ดก่อ ดอกมันแข็งดีครับ ไปครับหาไปเรื่อยๆ เห็ดออกเยอะครับ ถ้าฝนไม่ตกเมื่อวานนี้ พอดีครับเมื่อวานนี้ฝนตกแบบทั้งวันครับมาไม่ได้ เห็ดที่ออกเมื่อวานนี้มันก็เริ่มเละครับ ถูกฝนครับ อยู่ไม่รกครับ ที่รกๆเห็ดพวกนี้จำพวกนี้ไม่ค่อยออกครับ มองไปก็เห็นแล้วครับนั่นดอกหนึ่ง กำลังสวยครับนี่ครับ ดอกนั้นแก่ครับนั่น ไปครับหาไปเรื่อยๆเห็ดกลุ่มเมื่อกี้ดอกสวยครับนี่ครับดอกแบบนี้ ใหญ่นะครับเนี่ยดูครับ เราก็เดินวนหาเรื่อยๆครับนะครับ สองดอก มันออกเป็นแบบว่าเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นหมู่เป็นหมู่ครับ ไปห่างๆครับ แต่ว่าไม่ได้ออกเรียงๆกันนะครับออกห่างๆเราก็เดินหาไปเรื่อยๆครับ เห็ดชนิดนี้มันแข็งดีครับนี่ครับแข็งมาก สวยครับอย่างนี้ ถึงจะแก่แล้วก็แต่ว่ามันแข็งอยู่ครับมันยังไม่นิ่ม เราก็เอาไปได้ครับ เอาไปนึ่งครับ ไปครับเก็บเห็ดกันไปเรื่อยๆครับ ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างครับบางทีรีบ ฝนตามหลังแล้วครับ นี่ครับดอก ที่มันออกมาใหม่ สีมันเป็นแบบนี้ครับ เก็บใส่ตะกร้าครับ นี่ครับในตะกร้าก็ได้พอสมควรแล้วครับ หาไปเรื่อยครับ เต็มไม่เต็มก็ลุ้นกันอีกทีครับวันนี้ ถ้าฝนไม่ตกก็คงจะเอาเต็มๆครับ ลูกน้องก็อะไรไม่รู้ครับเดินตาม ติดตลอดตามติดชีวิต ตัวนึงครับ แบบนี้ครับเกิดอยู่แบบนี้ครับตา เราต้องมองหาดีๆครับ นี่ครับเกิดอยู่ใต้ใบไม้แบบนี้เลยครับ ตามองหาไม่ดีก็ไม่ได้กินครับ เก็บใส่ตะกร้ากันครับ ทีนี้เป็นเห็ดถ่านครับนี่ครับ สองสามดอก ออกเป็นกลุ่มครับ กำลังสวยๆครับนี่ครับเก็บให้ดู สวยครับเห็ดถ่านนี่ครับ สี่ดอกครับ กลุ่มนี้ นี่ครับ ไปครับว่าเห็ดใส่ตะกร้าครับ ก็จะมีเห็ดถ่านกับเห็ดกอครับ ผมได้เยอะแล้วครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้ครับฝนมันจะตกก็ต้องรีบเก็บแล้วก็ ลงบ้านครับ สะออนเห็ดครับดอกสวยครับนี่ครับนี่ครับแบบนี้ โอ้กำลังสวยเลยครับ นี่ครับ หนุ่มๆคัดเอาแต่ว่าอันที่มันใช้ได้ครับอันไหนนิ่มๆผมก็ไม่ค่อยเอาครับ ไปครับปาดขาเห็ดใส่ตะกร้าครับ สะออนดอกเห็ดครับ มีแต่ดอกสวยๆครับ หลายดอกเลยครับในป่าก็มี นู่นนี่ครับ นี่ดอกหนึ่งครับ แล้วก็นู่นทำนู่น นะครับ เห็นนะครับนู่นนะตรงนู้นนะครับ ไปครับเก็บใส่ตะกร้าครับ ดอกสวยๆครับเห็ดก่อหน้าแรกครับ อยู่ข้างซอกหินครับ ดอกสวยๆครับนี่ครับ ไปครับเก็บใส่ตะกร้าครับ เมื่อกี้ได้เห็ดถ่านช้างครับนี่ครับ เห็ดถ่านช้างจะเป็นลักษณะนี้ครับ ตูมมัน สามสี่ดอกครับนี่ครับดอกหนึ่ง ไปครับเก็บเห็ดใส่ตะกร้าครับ สะออนดอกเห็ดดอกนี้ครับ ดอกง่ายครับ ว้า ป๊าด เห็ดเด็ดดอกซ้ำฟ้ามือ เห็ดเพิงนาเลยครับโอ้เห็ดก้อนนาเลยครับ เก็บใส่ตะกร้าครับใกล้เต็มแล้วครับ ความตั้งใจว่าจะขึ้นไปเบิ่งเห็ดไข่ครับ อยู่สูงครับมันจะเต็มตาก่อนครับ ไปครับให้กันต่อครับ วันนั้นผม เหลืออันที่เป็นจุ่มไว้ครับ นี่ครับมันก็เพิ่ง มาลงมานิดเดียวครับ แล้วก็ฝั่งนั้นดอกหนึ่งครับนั่นขาวๆไปครับเก็บใส่ตะกร้าครับเห็ดตะไคร้ครับ แถวนี้ก็ ส่วนมากเป็นโพนเห็ดไข่ครับที่ผม เคยมาเก็บประจำ นี่ก็โพนหนึ่งครับ ตอนนั้นมันออกแถวนี้ครับ ไม่เห็นสักดอกครับเดี๋ยว ไม่มีครับ มีแต่รอยหมูป่าเต็มเลยครับ ไปครับไปดูพลใหญ่ๆตรงนั้นนู้นครับ พลนี้มีครับนี่ครับ เห็ดตะไคร้ครับนู่นครับอีก ฝั่งนู้นนี่ครับเป็นจูมๆน่าจะมีหลายดอกเลยครับ ดอกใหญ่ครับดอกนี้ ไปครับเก็บใส่ตะกร้าครับ นี่ครับออกลงมาข้างล่างครับ สองสามดอกครับอย่างนี้ครับ นี่ดอกหนึ่งครับ นี่ครับอีก แล้วก็ได้ ตรงนั้นแล้วก็ตรงนั้นอีกครับ ตรงนี้ด้วยเมื่อกี้ สี่ห้าจุ่มครับ โคนนี้ออกเยอะครับแต่ก่อนที่มันออกรอบแรกครับ วันละยี่สิบดอก ผมได้ครับ ไปครับเก็บเห็ดใส่ตะกร้าแล้วก็ จะลงกลับบ้านแล้วครับ เห็ดก็ได้เต็มตะกร้าแล้วครับลุงครับ เดี๋ยวหาลงไปเรื่อยๆครับ กว่าจะถึงรถก็คงได้เห็ดเพิ่มอีกสักหน่อยครับ แต่จะคัดเอาดอกสวยๆก็เพราะว่ามันเต็มตะกร้าแล้ว นี่ครับเห็ดไข่ดอกสวยๆครับ เก็บใส่ตะกร้าครับ อากาศดีแล้วครับท้องฟ้าเปิดครับ นี่ครับ เริ่มเห็นฟ้าแล้วครับมีก้อนเมฆบางๆฝนก็น่าจะไปครับคิดว่านะครับดูฝั่งนี้แดดออกแล้วครับ แดดบางๆครับ นี่ครับเห็ดครับวันนี้ เต็มตะกร้าแล้วครับ ส่วนมากอันนี้เป็นเห็ดตะไคร้ครับ แวะดูตามโพนมาเรื่อยๆครับ ตามจอมปลวกครับนี่ครับเห็ดตะไคร้ ได้เยอะครับเต็มตะกร้าเลยครับเห็ดตะไคร้ ข้างบนนี้เห็ดตะไคร้ล้วนๆครับ เน้นๆเลยครับ ก็ลงบ้านแล้วครับแต่เดินมามันเหนื่อยครับ หนักตะกร้าเห็ดด้วย ก็เลยพัก นั่งพักร่มครับสักแป๊บ เดี๋ยวค่อยเดินต่อไปเลยหารถครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปครับ ผมได้ด้วงกวางมาครับเดี๋ยวเอาให้ดูครับ หาดูยากครับทุกวันนี้ครับนี่ครับ ด้วงกวางครับตัวสวยมาก จับไหลมาครับ เห็นหลายตัวอยู่ครับแต่ผมไม่จับมาครับ ปล่อยไว้มันเป็นตามธรรมชาติอันนี้ผมจับมาดูครับเดี๋ยวผมก็ปล่อยคืนแล้วครับ ด้วงกวางครับตัวผู้ ไปครับกลับบ้านแล้วครับนั่งพักสักแป๊บเดี๋ยวก็กลับบ้านครับ เห็ด ตะไคร้สวยๆครับนี่ครับ เอาไปตำป่นครับ อร่อยครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลากันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เก็บแมงทับด้วยตัวหนึ่งครับนี่ครับ แมงทับก็หาดูยากแล้วครับทุกวันนี้เหมือนกัน มันเป็นสัตว์ที่ จะสูญพันธุ์แล้วครับ แต่ก่อนนี้เยอะมากครับ แต่ทุกวันนี้หาดูได้ยากครับ ผมไม่เอานะครับ เดี๋ยวผมปล่อยขึ้นธรรมชาติครับ จะบินแล้วครับ จะปล่อยไว้ต้นนี้ครับ ถ่ายมาให้ดูครับสวยๆครับก่อนกลับบ้าน นะครับ น้องเกาะแล้ว ตัวเมียครับอันนี้ตัวใหญ่ ไปครับกลับบ้านกันครับ